โอเคครับก็กราบสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับช่องพาเมียเที่ยวครับห่างหายไปนานเกือบอาทิตย์อ่ะเออน่าจะอาทิตย์อ่ะมานานๆมาทีครับผมนะเออนี้ถึงคิวเงี้ยๆแล้วครับผมนะรถป๊อปนี่รถป๊อปเจ้าวันนี้ครับผม Evo Jog Evo ห้าสิบ ซีซี ฮะวันนี้อากาศดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เออเอามาอัดคลิปกันหน่อยว่าจะขี่ไปกินปลาหมึกย่างเออปลาหมึกย่างครับผมนะเห็นว่าเขาบอกอร่อยอร่อยนักอร่อยหนาปลาหมึกย่างพันปีอ่ะ คือแม่งอยู่ไกลด้วยไงเออประมาณเกือบยี่สิบโลครับผมนะเดี๋ยวเราจะขี่เจ้าคันนี้ไปเนี่ยรถป๊อปเนี่ย มาดูกันว่าแม่งจะไปถึงหรือเปล่านะเออ คือเป็นร้านแบบร้านเพื่อนน่ะรู้จักกันนี่แหละเดี๋ยวไปอุดหนุน เขาหน่อยนะเขาบอกโฆษณาอร่อยนักอร่อยหนาเนี่ยอะไรเนี่ยปลาหมึกพันปีอะไรเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะขนาดไหนครับผมนะ แต่ตอนนี้ขี่ไปให้ถึงก่อนดีกว่าร้านไม่ได้อยู่ในเมืองนะผมอยู่นอกเมืองอ่ะเออสิบกว่าโลอ่ะเกือบยี่สิบอ่ะ ชิบหาย เอารถป๊อปไปอ่ะ ดูว่ามันจะพังหรือเปล่าล่ะ ถ้าพังก็ไม่ได้แดก เราขี่ไปชิวๆสัก หกสิบเจ็ดสิบแล้วกัน เออ สบายๆอากาศไม่ได้ร้อนมากว่าจะไปตั้งแต่แบบสองสามวันที่แล้วอ่ะแต่ฝนตกทุกวันชิบหายก็เลย เลื่อนมาเลื่อนมาเนี่ยเพิ่งได้ไปเนี่ย หวังว่าฝนจะไม่ตกนะโอ้ชิวๆไปแบบชิวๆอากาศดีอู้สุดยอด สว่างอยู่นะทางนั้นสว่างอยู่ นานๆมาทีครับผมนะอย่าเพิ่งลืมกันนะติด ธุระหลายๆอย่างครับผมพยายามจะมาเรื่อยๆแหละ ไปพี่จ่าเราไปจอดดีกว่า เราไปดีกว่านะ เดี๋ยวจอดเดี๋ยวเดินมาบิดกุญแจนี่ชิบหายเลยนะครับผมฮะ <laughs> เออเราไปจอดดีกว่าครับผม ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงครึ่งนะ ไปดูกันว่าเราจะไปถึงกันกี่โมงนะ โอ้โหเป็นเวลาเขาเลิกโรงเรียน เลิกงานกัน โอ้โหเนี่ยสาวๆเยอะเลยนะครับผม โอ้โห อย่างได้เลยวะ นี่ฮะโอ้โห วัยนี้กำลังติดเลยครับผม ติดคุกกับชิบหาย นี่ฮะสมัยเป็นวัยรุ่นนี่ผมเนี่ยเลิกเรียนนี่ต้องผ่านโรงเรียนนี้ทุกวันนะครับผมนะไม่รู้เป็นไรครับผมฮะ ผ่านมาจอบผู้สาวนะครับผมนี่ดู
Okay.
โรงเรียนสตรีครับผมโรงเรียนสตรีล้วน รถโคตรติด โอเคครับตอนนี้เราก็หลุดออกจากรถติดมาแล้วนะครับผมเนี่ย มา โอ้ทางสว่างครับผม ฝนไม่น่าจะตกนะ ขี่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะ ผมเติมน้ำมันมาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะไม่รู้แม่งจะถึงไปกลับหรือได้หรือเปล่านะ ไปเรื่อยๆนะ อากาศ อากาศไม่ร้อนน่ะ ลูกไม่น่าติดอ่ะ ไฟแดงไม่มีระวังต้องระวัง เดี๋ยวกันมั่วซั่วนั่นไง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  ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบใกล้หน้าหนาวแล้วนะ เออ ใกล้หน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวจะมีทริปแง่ๆแน่นอนครับผมนะเดี๋ยวรอติดตามได้ครับผมใครอยู่ละแวกแถวนี้ก็มาเขียนได้นะเดี๋ยวผม บอกอีกทีนะ ก็ไป กันที่ไหนครับผมนะ แต่ไม่ไกลไม่ไกลอ่ะขึ้นเขาแถวๆนี้แหละใครสนใจอะไรรถป๊อปก็ ทักเพจร้านผมได้นะผมขายอยู่นะ หลายคนถามมาเยอะพี่ซื้ออะไรจากไหนนะซื้อจากร้านตัวเองครับผมนะ <laughs> ทักมาได้นะทักมาได้ สุดยอดว่ะอากาศอ่ะ ดูดูวิวดูวิว อย่างได้ครับเพื่อนๆ ฝนไม่น่าตกนะ ตกก็ชิบหายอ่ะ กูใส่สามล้อกลับบ้านอ่ะ <laughs> เอ้ยขี่ไม่ได้ลุยน้ำ ชิว ถามว่าทำไมถึงถอกกระดอมากินถึงที่นี่ครับผมนะในเมืองแม่งก็มีร้านเยอะแยะชิบหายอร่อยด้วยเสือกอยากถอกกระดอ บิดรถมากินนะ สิบยี่สิบโล เออเราเป็นร้านเพื่อนไงร้านเพื่อนร้านเพื่อนน่ะอยากมาอุดหนุนครับผมนะเห็นว่า เปิดร้านไงเปิดร้านเห็นเขาว่าอร่อยนักอร่อยหนานะอยากลองว่ะ เออ เดี๋ยวถ้าไม่อร่อยนะเดี๋ยวกูเผาร้านให้ดูอ่ะเออรีบกินต้องรีบรีบกลับนะครับผมเดี๋ยวมันมืดนะ น่าจะประมาณห้าห้าโมงครึ่งแล้วรีบกลับแล้ว เพราะว่าแถวนี้รู้ๆกันอยู่ครับผมนะไม่รู้ว่าสมัยนี้มีมีอยู่หรือเปล่านะแบบ ใครขี่รถผ่านแบบ ดักกระทืบอ่ะเออสมัยนี้ไม่น่าจะมีนะใครขี่รถแบบ กวนตีนหน่อยดักกระทืบหมดอ่ะ แล้วรถกูยิ่งเสียงดังๆอย่างนี้นะโอ้โหไม่รอดชิบหายถ้าสมัยนั้นอ่ะสมัยนี้ไม่รู้นะครับผมนะไม่เคยผ่านตอนกลางคืนสักทีนะขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ แต่เราว่าเรา ผมว่าจะรีบกินรีบกลับดีกว่าปลอดภัยเออ save ไปก่อนดีกว่าครับผม แต่ไม่น่าจะมีสมัยนี้น่าจะหมดแล้ว ถึงว่ะเพื่อนๆ ถึงเฉยว่ะ โอ้โหของจริงว่ะ ของจริง ผมมันของจริงอ่ะเพื่อนๆไม่พังครับผมนะ นี่ครับเรามาอยู่ที่ตำบลบ้านเข้าตำบลเหลืออำเภอปะชิบหาย เออบ้านเข้าอ่ะบ้านเข้า คนต่างถิ่นเขาจะเรียกว่าบ้านเขว่านะ ถ้าคนชัยภูมิจะเรียกบ้านเข้าเออ <laughs> มันบอกอยู่ธนาคารออมสิน อยู่ข้างๆหรือว่าอยู่ด้านหน้าวะ นี่ไงออมสินใช่ไหม ร้านมันอยู่ไหนวะ ออมสินออมสิน ใช่ปะ ไหนวะ ออมสินเนี่ยวะ นี่ไง โอ้โหสุดยอดว่ะ ของแท้ ของแท้ว่ะ หมึกย่างพันปี สุดยอดไม่พังครับไม่พังสุดยอดโอ้โห ไงได้ไหม
ลองได้ไหมเนี่ย
อ๋อระวังไงเด้อค่อยๆค่อยๆได้ได้อย่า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 เอาตีนมาก็พอ
สักรอบได้ไหมครับผม
เฮ้ย อย่างห้าวอ่ะ โอ้ยเหี้ย หาส้นตีนมาให้กูแล้วชิบหาย โอ้ โอ้ พอเถอะ ให้กูกลับบ้านสะดวกเถอะ โอเคครับก็ตอนนี้เราก็มาถึงร้านปลาหมึกย่างพันปีครับผมถอกกระดอมากินสิบ เกือบยี่สิบโลอะไปกลับอะเออชิบหายทำไมอร่อยเดี๋ยวกูจะเผาร้านให้ดู นะ นะเดี๋ยวพามาดูแบบนี่ นี่ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
ผมเสียตั้มบ้านข้อครับหมึกย่างครับ
งูเสียตำบันเข้าครับผมนะ อันนี้ขายปลาหมึก อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวมียัดไส้อะไรไหม
ไม่มีครับผม
แบบยัดยงยาบ้าอะไรไม่มี
<laughs> ไม่มีครับ
โอ้โหนี่ครับปลาหมึกอันนี้ขาย
ตัวละห้าสิบบาทครับ
ขายแต่ละวันนี่ขายแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ขายประมาณสิบโลครับผมเดี๋ยวถ้าหมดแล้วเดี๋ยวเอาออกมาอีกครับผม
สิบโล โอ้โหนะอันนี้แบบไว้ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมแบบฉีด
ใช่ครับ
ฉีดฟอร์มาลีนไว้ Okay.
ใช่
<laughs> ใครสนใจก็มากินได้ครับผม เก็บไว้ได้นาน
เออยังไม่ได้ทานครับผม
เนี่ยก็มีแบบหลักกับสิบบาท
สิบบาทก็มีครับผมแบบเป็นไม้ครับไม้สิบบาทครับผม
ตัวใหญ่สุดก็เป็นตัวห้าสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
ห้าสิบ
วันนี้ขายเท่านี้ครับ
ขายเท่านี้
เมื่อเมื่อวานนี้มีเยอะกว่านี้อีก
อันนี้ไซส์แบบตัวแบบกี่ขีดอะ
ตัวละประมาณสองขีดสามขีดได้อยู่
ขีดสามขีดแบบ
ได้อยู่สามขีดตัวใหญ่
ตัวเดียวแบบแบบแบบอิ่มอ่ะแบบ
ใช่ครับผม
คอเลสเตอรอลแบบขึ้นอ่ะเออ
ได้ครับ
เส้นเลือดในสมองแตกอ่ะกินตัวเดียวอ่ะ
มีน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มจะหมดแล้วน้ำจิ้มนะครับ
โอ้โหเนี่ย
โอ้น้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผม
หมดเลยทำมันน้อย
ทำทำมาน้อยครับผม
แบบถอกสังขารมากินแบบอย่างไกลอะครับผมเนี่ยขี่คันนี้มาขี่คันนี้มาเออดูสุดยอดนะสุดยอดไหมขี่คันนี้มาได้ไหม
โอ้มีใจแล้วสุดยอดแล้ว
โอ้เดี๋ยวไม่พังกลางกลางทางไงใช่ไหม
ขับไปดูไหมครับผมจะได้ผมขับไปดูไหม
เฮ้ พอละ
พอแล้วใช่ไหม
ไม่อยากเอาตีนกลับบ้านเดี๋ยวเอาเอาเอาให้ผมแบบครึ่งตัวเอาเอาครึ่งตัวกินไม่หมดไงเอาครึ่งตัว
เอาครึ่งตัว
ใช่กินไม่หมด
แล้วอีกครึ่งอ่ะ
อีกครึ่งไม่เอาก็เอาไว้ขายเลยเอาไว้ขายยี่สิบห้าบาทใช่ไหมตัวละห้าสิบบาท
จะดีเหรอ จะดีเหรอ
ดีดินี่ครึ่ง
ครึ่งตัวใช่ไหม
ใช่ครึ่งใช่ครึ่งตัวไง
ทำยังไงวะกูทำยังไง
ก็กินไม่หมดไงไอ้ตัวยังใหญ่อ่ะ
เอ้ย
ดูดูดูเข้าหน้าลองลองลองตัวเดียวกัน
ยอด จัดไป
เอาให้ผมตัวตัวหนึ่งนะ
ได้ครับผม
ทำไมอร่อยเดี๋ยวผมเททิ้งถังขยะอยู่ใกล้ๆครับผมนะ
Okay. ไม่อร่อยให้เตะนะครับผมไม่อร่อยให้เตะ
โอ้โหนี่ฮะ
น้ำจิ้มนี่โอ้โหสุดยอดนะครับผมกินทันทีที่ทันควัน
นะสุดยอดตัวยังใหญ่ใครสนใจก็บอกพิกัดมาจากในเมืองชัยภูมิเนี่ย
จากในเมืองนะครับมาบ้านเข้าอยู่อยู่อยู่ข้างๆกับธนาคารออมสินนะครับผม
เออ
ครับบ้านเข้ามาเลยครับธนาคารออมสิน
มาเลยครับผมไม่เปิดครับผมนะ <laughs> ไม่เปิดพี่พายเปิด
ต้องโทรถามก่อนนะครับผม
เออเปิดตามใจครับผมนะชิวๆวันนี้ไว้แบบชิวๆอ่ะไม่ได้ทำคลิปนานครับผมนะเดี๋ยวเพื่อนๆในช่องคิดถึง
เอาเอาคางนี้ไปกินสองไม้ให้กินสองไม้
อันนี้คืออะไร
คางหมึกครับผม
คางอยู่ตรงไหนครับ
คางหมึกตรงนี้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 นี่ตรงนี้ตรงตรงนี้เนี่ย
อันนี้คางคือกี่ตัวตัวเดียวใช่ไหม
ตัวใหญ่กว่านี้อีกอะนกประมาณเท่านี้คางตัวใหญ่อยู่
อันนี้สีเหลืองนี่หมักอะไรหมักซอส
อ่าใช่ครับหมักหมักอ่าผงขมิ้น
หมักซอส หมักซอสแช่เยี่ยวอะไรวะ
<laughs> ไม่ใช่มีผงขมิ้นนะครับผมผงขมิ้นแล้วก็
ไม่ใช่ โอ้นะฮะ บอกสูตรบอกสูตรได้ไหมบอก
ได้
หรือบอกไม่ได้เดี๋ยวเก็บไว้
ได้ก็ใส่
เก็บไว้ขายเองคนเดียว
ใส่ซอส
เออ
เอ่อใส่ใส่ใส่ซีอิ๊วดำหวานแล้วก็ใส่ผงขมิ้นแค่นี้แหละครับแล้วก็น้ำแค่นี้เอง
คนก็มาซื้อเรื่อยๆนะครับผมนะฮะก็ติดถนนพอดีอ่ะแบบรถวิ่งผ่านรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะแยะบางวันก็เก็บเร็วนะครับผมนะไม่ใช่ขายดีนะครับผมสิบล้อเหมาใช่ไหมสิบล้อเหมาตั้งแบบข้างทางไงถนนแบบแคบๆสิบล้อเหมาครับผมนะเลยเก็บเร็วไม่ได้ขายดีอะไรหรอก
ตอนนี้ยังไม่มีคนครับประมาณสักหกโมง
โอ้หก
หกโมงหน่อยหกหกโมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้ครับคนจะเยอะ
หกโมงคนคนจะเต็มร้าน
ใช่เต็มเลยครับต่อต่อคิวยาวไปนู่นเลยครับผม
มาซื้อปลาหมึก
มามาซื้อร้านนี้ครับ
ชิบหาย
ซื้อร้านแก้ข้าง
ชงหวานเจี๊ยบดำเย็นนะซื้อไปแบบกับแก้มนะ เบียร์เย็นๆนะโอ้เนี่ยดูดูใกล้สุกแล้วนี่ฮะบังเขาเรียกว่าบังไง
บังบังบัง
บังบังฮะ
โอ้โหน่าอร่อยมากเลยครับผม
อืม ปลาหมึกตัวเองเคยกินไหม เคยย่างกินเองไหมเนี่ย
มีครับผมมีครับผม
แบบเหลือเหลือ
แบบเหลือ
<laughs> ขายไม่หมดอะไรเงี้ยย่างกินเอง
ขายหมดทุกวันครับผมหมดทุกวันวันละวันละสิบโลครับ
โอ้หมดทุกวันโอ้โหสุดยอดเลยฮะ
สิบโลครับ ถ้า
ขายดี
บางวันก็ถ้ามีฝนตกอย่างเงี้ยก็เก็บก่อน
เปิดวันไหนบ้างครับเนี่ยศุกร์
อาทิตย์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส
ศุกร์
หยุดอยู่วันศุกร์กับวันเสาร์ครับผม
ไปไหนครับผม
กินเหล้า
โอเค เข้าเมืองไปกินเหล้า
ก็มากินเหล้าอีกครับนี่กินกินคนนี้ครับกินคนนี้ครับ
โอ้ย สุดยอดไม่เคยครับผมนะ
ไม่เคยน้อยใช่ไหม
ไม่เคยพลาด
ไม่เคยพลาด
ขาวนวลๆเลยขาวนวลๆเลยนะหมึกของแท้นะอันนี้แบบสดสด
สดครับสด
สดสดทุกวันใช่ไหม
ไม่สดครับผมหมักประมาณเดือนนึงแล้ว
โอ้ ฉีดฟอร์มาลีนไว้
สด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 ครับ
ฉีดฟอร์มาลีนไว้
ครับครับ
เนี่ย
สด
เดี๋ยวว่าจะซื้อกลับบ้านไปให้เมียกินสักสองตัวนะเออ
โหจัดไปอยู่แล้วสี่ห้าตัวไปเลย
โหเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตก ไขมันเยอะเนี่ยคอเลสเตอรอลเยอะกินนิดเดียวก็พอแล้วใครสนใจก็มาได้นะครับผมนะ ตอนนี้กำลังย่างอยู่ ชิวๆร้านแบบเนี่ย ร้านแบบชาวบ้านนะชาวบ้าน
บ้านครับบ้าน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 
นี่ฮะอันนี้ขายเขาเรียกว่าข้อง
ห้องห้องไซไซ
ข้อง ข้อง
อันนี้เขาเรียกว่าสุ่ม
ซุ่ม
รู้รู้จักไหมสุ่ม
ซุ่มซุ่ม
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้วะ
ซุ่มซุ่มจับปลา
จับปลาเออ
นี่ ภาษาลาวเรียกว่าข้องเลย แม่นบอกว่า
ใสภาษาเท้าเอินมาใส
อันนี้
อันนี้คือสุ่ม ข้างบนเรียกว่าไซห้องมันเป็นอย่างนี้ห้องเป็นอย่างอย่างนั้นอย่างนั้นห้อง เอ่อ
ไง
ห้องเล็กๆอะไรใช่ไหมล่ะ
เออ
เออ
นี่ฮะเป็นเป็นวิถีชาวบ้านสานเองนะครับผมนะ
ขายเองครับ
สานเอง
รับซื้อรับซื้อจากชาวบ้านครับผมเอามาขาย
โอ้นะฮะเป็น
ครับกำไรยี่สิบบาทสามสิบบาทครับอันละสามสิบบาท
สุดยอดครับอุดหนุนกัน
พอได้ช่วยชาวบ้านไปครับ
ฮะ โอเคครับตอนนี้หมึกย่างของผมก็ย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะ นี่ เป็นไงอะ ยอดเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับผมนะ ตอนนี้ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะนี่ครับผมโอ้โหเสร็จแล้ว ยั่วๆยังหอมอ่ะที่หาย อันนี้ถ้าไม่อร่อยเนี่ย เอาเอาทิ้งเอาทิ้งเลยนะ
อร่อยครับอร่อยชัวร์ครับผม
เดี๋ยวเรามาลองกินกัน เออ เดี๋ยวให้พ่อค้าเขาขายปลาหมึกไปก่อน ยั่วยั่ว นี่ตัวละห้าสิบบาทนะเพื่อนๆที่หายหั่นมาแล้วได้ยังเยอะ หมึกสดหมึกสด สดจริงว่ะ ได้ว่ะ โอ้ดูเพื่อนๆ อื้อหือกรุบกรับกรุบกรับเลยอะ อย่างได้อะ อร่อยจริงว่ะ
ยอดไหม
ยอด
ยอดเหรอ
ขี้ไม่แตกไหม
เป็นยาระบายอ่อน
ใครปวดท้องถ่ายไม่ออกนะครับผมนะ แนะนำเลยครับผมหมึกย่างพันปีนะเสียตั้มมันเข้าน้ำจิ้มแบบรสเด็ดอะ จิ้มซีฟู้ดอะ ถอกกระดอมากินถึงที่นี่ครับผมไม่ผิดหวังครับผมในเมืองมีกินก็ไม่กินนะครับผมต้องมาแบบยากลำบากนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเกลี้ยงเดี๋ยวให้ดูจาน เกลี้ยงเหลืออีกนิดนึง กินไม่ไหวเยอะเยอะเกินสุดยอดครับผมนะอร่อยมากครับผมใครสนใจก็มาได้นะ ที่บ้านเข้าบ้านเข้าครับผมนะอำเภอหรือตำบลวะตำบล
ตำบลบ้านเข้าอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ
เออประมาณสิบกิโล
เดียวครับ
แป๊บเดียวครับผมนะ
สิบนาทีถึงแล้วในเมืองมันถึง
เออ ใกล้ๆถนนดีโอเคอันนี้มาแบบชิวๆเลยใครสนใจนี่อันนี้ก็กำลังย่างซื้อไปฝากเมียครับผมนะเมียไม่ได้มาด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวซื้อไปฝากเมียนะ ซื้อไปให้สองตัวครับผมนะกินให้แบบเส้นเลือดในสมองแตกไปเลยครับผมนะยอดครับตัวละห้าสิบบาทครับผมนะแบบตัวอ้วนอ่ะอ้วนนี่ไม่ใช่เลยนะฉีดแบบฉีดฟอร์มาลินเข้าไป เสริมด้วยนะครับผมนะมันมันเลยแบบอ้วนๆนะอยู่ได้นานอยู่แบบสามเดือนนะ
สามเดือนนะ
เออโอเคครับคลิปนี้ก็พามาแบบชิวๆนะหาของกิน มาอุดหนุนแบบเพื่อนนะเปิดร้านเปิดเปิดนานแล้วใช่ไหม
นานแล้วครับเป็นปีแล้วครับผม
นะเป็นปีแล้วนะครับผมนะเพิ่งขี่มากินแบบครั้งแรกครับผมนะโอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันนะจะไม่ได้ถ่ายแบบขี่ตอนกลับนะครับผมนะพอแล้วครับผมนะตอนนี้ก็มืดละหกโมงแล้วชิบหาย เดี๋ยวเขาดักตีเอานะครับผมเราต้องรีบกลับนะครับผมใช่ไหมเขาดักตีบ้านหนองบัวขาวใช่ไหม มันยังมีนะสมัยนี้
ไม่รู้
โอ้โหสมัยแบบเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาดักตีนะ
ดักตีเลย
เออใครขี่มอเตอร์ไซค์ไม่กระทืบ
เออขี่ขี่รถตามด้วย
เออ สมัยนี้ไม่น่าจะมีนะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพาเมียเที่ยวด้วยครับผมนะเดี๋ยวทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆครับผมนะอาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งหรืออาทิตย์ละสองสามครั้งก็ว่ากันไปครับผมนะโอเคลาไว้เท่านี้กับหมึกย่างพันปีเสียตั้มครับผมนะ
ครับ ขอบคุณมากครับ